วันนี้นะครับมาตั้งแต่กี่โมง
8 โมง
8 โมงเช้าพี่ก็บอกว่าวันนี้สมการรอคอยนี่2 ทุ่มเพิ่งเสร็จนะครับมาจากไหนพี่
เนี่ยครับใกล้ๆตัวน้ำพระอินทร์
อ๋อดูน้ำพระอินทร์ไม่ไกลกันวันนี้ดูหนูมาจากไหน
ดูใน TikTok
TikTok โอ้โหนี่มาอีกแล้ว FC จาก TikTok วันนี้มาทำเป็นยางย้ายแหนบนะครับแต่พี่เขาเน้นบรรทุกด้วยนะครับใช้งานครับก็ทำไม่ได้จบเมื่อกี้ลองไปรูดมาแล้วเป็นไง
ผ่าน
ผ่านเลยใช้ได้สมการรอคอยเอาฝากหน่อยเผื่อใครอยากทำแบบนี้
ก็มาได้ที่โรจนะครับ
ครับผม
ทีมโรจนะหรือไม่ก็ แบงค์ยาซ่า
แบงค์ยางซ่าครับผมถูกใจครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะขอบคุณครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ นี่นะครับรถพี่เขาเป็นเจ้า D-Max นะครับ เป็นยางล้อ D1 นะครับยาง Nitto นะครับ255.8ครับย้ายแหนบ13นะครับนี่นะครับ เน้นบรรทุกใช้งานนะครับขอให้สั่งนะครับจะเอาแบบไหนนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนเต้ารับแข็งแรงปลอดภัยนะครับนี่นะครับมั่นใจใช้งานได้เลยนะครับ